แฮมชาวพิกิตทุกคน ตอนนี้เซิร์ฟ Pixelmon EV มีระบบใหม่ๆเข้ามาแล้วนะ อย่างเช่นการตีบอสสุดโหด ทำ quest สุดมัน หรือการประมูลและสุ่มกาชาต่างๆ และก็ยังมีระบบต่างๆอีกมากมาย สามารถเข้าเล่นได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยครับผมวู้ฮู้ ถ้าเกิดเจอ skeleton ใน
อ๋อ
map กระโดดอย่างเงี้ยทุกคนโคตรหัวร้อน
อ๋อจื๊บ เฮ้ยโหดเหมือนเราอ่ะเออ
เฮ้ย
นี่โอ้ยเอ้ยโอ้ยผ่านแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย เดินไปเดินไปเดินไป โง่ชิบหายเลย
ไอ้เหี้ยยังไงก็ไม่ได้หรอก
เดี๋ยวนะทุกคน ผมทำการแบบว่าแบบนี้แล้วกัน
เฟรนคราฟ Official
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ผมจะมาแปลงร่างเป็นเขาเรียกว่าอะไรดีทุกคนเขาเรียกว่าเอาเป็น <laughs> เจ้าของเว็บพรครับแล้วกันทุกคนพรครับนั่นทุกคนก็ส่วนวันนี้เราจะมาเกรียนใน map อะไรก็ไม่รู้ทุกคนตอนนี้มันไม่เห็นผมนะทุกคนแบบว่ายังไงอะผมล่องหนอยู่นะทุกคนผมแปลงร่างเป็นแบบไปแกล้งมันใน map นี้นะทุกคนตอนนี้ไม่ AFK นะผมยิงให้ดูนี่ธนูมันจะทำอย่างนี้ได้ไว้ทุกคนดูดิโคตรสวยนะทุกคนมันจะเป็นแบบ map ที่ให้เรายิงธนูเพื่อเราผ่านด่านนะทุกคนตอนนี้มันไม่เห็นชื่อผมนะไอ้ข้างขาขวาเงี้ยมันก็ไม่เห็นนะทุกคนแบบมันไม่เห็นอะมันจะเห็นแค่จอผมนะเพราะผมเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะผมโหดอะทำไมอ๋อก็สั่งทีว่าจะเป็นยังไงก็ไปชมกันเลยนะครับผมฟิว
โอเคครับวันนี้เราจะมาเล่นอะไรวะเขาเรียกว่า map
เฮ้ยมันเปิดอะไรแล้ววะทุกคนเจ้าของ
map กระโดดสู่หรรษาหรืออะไรสักอย่างนั่นแหละ
พรครับแล้วกัน
เออนั่นนะน้องๆหนูๆจะมาเล่นคนเดียวนะ
เยส แล้วก็ดูสุดทันสาวทุกคนผมจะแบบไม่ให้มันนั้นเลยผมจะกดเริ่มไปเลยทุกคน
ทุกคน นี่อะไรไม่รู้อะอ๋ออ้าว
ready ไปแล้ว go go yo
เออช่างมัน brightness ให้ปรับเป็น75เหรอ
เฮ้ยทุกคนมาแล้วว่ะ
ปรับ brightness ก่อน75
ปรับ brightness ก่อนละกันยูฮูอ้าว
โอเคปรับเป็น 75 แล้วอะไร
มัน checkpoint ไปแล้วเหรอ มัน checkpoint แล้วว่ะทุกคนด่านมันง่ายๆอยู่นะทุกคนด่านแบบง่ายๆอยู่อ่ะมันยังง่ายอยู่อะไรเงี้ย
เรื่อง จึ๊บจึ๊บ ไม่ยากอย่างที่คิดจึ๊บ
<laughs> เฮ้ยดูดิ
นี่ checkpoint
เดี๋ยวนะทุกคน
จึ๊บจึ๊บจึ๊บอ้าว
เดี๋ยวนะ อ้าวโย่ไหมอ่ะผมจะแกล้งแบบยิงธนูดักมันนะทุกคน
ชอบโดดเลยตลอดเลยโอ้ยชีวิตเนาะชีวิต
ชึบดูดิโหทุบมั่วนะคิมพับ
เฮ้ย
game mode 2ให้มันก่อนแล้วกัน game mode adventure ไอโกคิมบอลโลนี่ทุกคน
อืม ชึบ อะไรอะเอามาทำไมอะอะไร
เอ้ยปลงเอ้า
โอ้อย่างงี้นี่เองไปละ
ไอ้เชี่ยมันคลิปแกล้งคลิปช่วยวะเนี่ยเดี๋ยวนะ
ยิงมาจากไหนอะยิงจากไหนอะ
นี่ไงโยเปลงไปดีเปลงไปดีทุกคนเชื่อเปลง
ไอ้เหี้ยใครยิงแม่งยิงกูวะไอ้หัวควยหัวโปกคนไหนวะไอ้เหี้ย
<laughs> คือทุกคน เอ้ามันตายไป 5รอบแล้วทุกคนอยู่เนาะ โยไม่ยิงก็ตีก็ได้โย
ดูแม่งทำกูอะ
ดูดิตรงนี้มีอะไรด้วยอ่ะโอ้มันโดดง่ายมากเลยทุกคนก็แบบก็ยิงอย่างนี้เพิ่มโยนี่ไง
ไอ้เหี้ยมึงแม่งไอ้สันดานนะไอ้ห่า
ไอ้ห้าว่ะไอ้ห้า
นี่
ทุกคนผมทำการแบบว่าเสกซอมบี้อะไรอย่างงี้ไหมผมเสก
ชึบ ชึบชึบ
skeleton ดีกว่าทุกคนหัวร้อนแน่ผมบอกแค่นั้นเนี่ยถ้าเกิดเจอ skeleton ใน
ชึบ อ๋อ
map กระโดดอย่างเงี้ยทุกคนโคตรหัวร้อน
อ๋อชึบ เฮ้ยโหดเหมือนเราอ่ะเออ
เฮ้ย
นี่โอ้ยเอ้ยโอ้ยผ่านแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
ขึ้นยังไงอ่ะ
เป้ง
มันขึ้นได้เหรอ
มันขึ้นได้มันต้องมาทางนี้ไอ้บลื้อยิงมาดิ
ขึ้นยังไง
เดี๋ยว skeleton ดิโย่จะไปอย่างนี้นี่โป้งอย่างนี้อย่างนี้ไอ้เหี้ยจะไปอย่างนี้
ขึ้นยังไง
ไปอย่างนี้ไว้โป้งแล้วก็โป้งอย่างนี้แล้วก็โป้งอย่างนี้ดินี่แล้วก็ไปได้ทุกคนเนี่ยมันไปได้
เฮ้ย มันทางลัดเหรอ
โหมันทางลัดจี้เลยกูไปได้ทุกคนมันก็ยิงธนูไงมันยิงธนูได้มันไม่ใช้ความคิดเลยหรอ
แล้วสรุปว่าขึ้นยังไง
ยิงความคิดใช้ความคิดหน่อยดีน้องใช้ความคิดหน่อยดีเดินไปเดินไปเดินไป
เหี้ยไปต่อไม่ได้อีกโอ้ย ก็ไม่ได้อยู่ดี
เดินไปเดินไปเดินไปโง่ชิบหายเลย
ไอ้เหี้ยยังไงก็ไม่ได้หรอก
เดี๋ยวนะทุกคน ผมทำการแบบว่าแบบนี้แล้วกันเฮ้ยบอกผม wrong way ว่ะ
ก็ทางนี้อ๋อไอ้เหี้ยมาจากไหนบ้าเปล่าบ้าเปล่า
อุ้ยอุ้ย
มึงบ้าเปล่าไอ้เวร
มึงบ้าเปล่าวะทุกคน นี่ทุกคนแปลงร่างเป็นธนูลอยได้ก็แบบว่าอย่างไงอย่างนี้อย่างนี้นี่ก็มาอย่างนี้
เอออย่างนี้ เฮ้ยธนูที่ไหนลอยได้ What the fuck
แล้วก็มาอย่างนี้มาอย่างนี้ ยิงไปนี่ดิแล้วมันก็กระโดดไปแค่นี้เองโห
กระสุนเปล่าวะ
ใช้เป็นประโยชน์หนึ่งทุกคนเจ้าของพรทับโกรธโกรธเคืองเจ้าของพรทับโกรธไอ้เหี้ย
อย่าเพิ่งหายเออ เออ เล่นยากแค่ไอ้สัตว์
เป้งนี่ไงโยไหมอ่ะชึบโอ้โห
เพื่ออะไรเนี่ยไอ้เหี้ยกูเล่นเพื่ออะไร
เห็นนะทุกคน ผมทำการแกล้งมันยังไงดีอ่ะโอ้มันน่าจะมีทางนะน่าจะมีอันนี้นะ
เล่นทำไมเนี่ยไอ้สัตว์เอ้ยดูโอ้ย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 เนาะเนาะ
ไอ้เหี้ย โอ้โอ้โอ้ มาดิครับ
ปวดแขนก็ปวดไอ้เหี้ยต้องมานั่งเล่นอะไรอย่างงี้
มาดิครับก็มาดิ ก็มาดิครับเดี๋ยวทุกคน skeleton น่าจะยิงแล้วก็ทีเดียวตายไหมทุกคนถ้าผมจำไม่ผิด
แล้วดูสิ่งทำไอ้เหี้ย
ชึบ
ไอ้เหี้ยเอ้ยมึงก็แม่ง
skeleton นี่ skeleton ทำพิษโย
ปล่อยไปอย่างนี้แหละขี้เกียจเล่นว่ะ เล่นไปเรื่อยๆแล้วกูเอือมไอ้อ่ะนั่นเอือมไอ้เหี้ยกูเอือมไอ้สัตว์
เฮีย skeleton โย่ skeleton โย่ skeleton ร้องโย่อ่ะทุกคน skeleton ร้องโย่อ่ะจังหวะเนี้ยเจ้าของพรทับมาแล้วทุกคน
เบื่อ เบื่อไอ้เหี้ยเบื่อ เบื่อ น่า
ไง
ที่ที่จะโตอีกที่อีกไอ้เหี้ย
โอ้ดูนี่ไงทุกคนไม่เห็นแชทเราเหรอว่ามันเป็นอะไรมันชอบไม่เห็นแชทเราไอ้เหี้ยเนี่ยไม่ไหวเลยไอ้ยังไง
เล่นอยากเล่นเย็นนะแม่ เฮ้ยใครอ่ะไง
เจ้าของพรทับเองเจ้าของพรทับ
เจ้าของอะไรนี่ เจ้าของพรฮับ
ไอ้เหี้ย
น่าจะเป็นเว็บไซต์แน่เลย
ไอ้เหี้ยไม่ใช่เว็บเบิกเงินทุกคน
เฮ้ย ว่าไงว่าไง
เราช่วยไหม
นายมาทำอะไรเหรอ
เราช่วยไหมแต่ผมจะมาแกล้งมันทุกคน
เราช่วยไหมเอาได้ดีได้สิช่วยได้ก็ดีจะได้ผ่านเร็วๆขี้เกียจเล่น ไอสัตว์
<laughs> นี่ไงโย่
ช่วยให้กูตายดิเหี้ย
โอ้โห
เหี้ยหลังโง่ไอ้ที่
ทางเรามีบ่ริการ
ปึ๊บนี ดูสเต็ปเอาไว้เติ้ลโซ
ถึงที่ทางเรามีบริการถึงที่ทุกคนโอ้โหดูนี่ทุกคน
ไอ้ชิบหายตายก็ตายก็
เย็ดเย็ด โดนทีละตายไงคิมอ่ะโอ้โห
ผมยอมตายผมยอมตายไอ้เหี้ยมึงนี่แม่ง
เย็บเดี๋ยวนะโอ้โห
เหลืออดเหลือทนชิบหาย
ไม่ไหวเลยทุกคน เหลืออดจะทนว่ะชึบอ้าวตายเรียบร้อยทุกคนผมยังไม่แกล้งมันกัน
มันยากนะไอ้เหี้ย
ผมจะทำการแบบว่าเอาอะไรดีอ่ะ ลองแกล้งให้ Ender Pearl ไหมทุกคนมันจะไปถึงได้ถึงไหนวะ
เล่นบริการเลยมึงถึงที่ไม่ชอบเหี้ย
ชึบ นี่
ไปไกล
มีนี่ให้
ไปไซ
มีนี่ให้มีนี่ให้
ชู่ อ๋อโอเค
โย่โย่โย่
ไอ้เหี้ยขอบใจอยู่เนาะหำ
มีนี่ให้นี่มันจะไปถึงไหนวะมันจะไปทางไหนทุกคน ชึบเย็ดเย็ดตึงวะ
เฮ้
checkpoint ก็ไม่ได้เช็ค
ไอ้เหี้ย
เช็คเพชรก็ไม่ได้ชอย
กูนึกว่าที่แม่งจะมีซิก
ผมสงสารมันทุกคนผมให้มันอีกอันหนึ่งแล้วกันอ่ะอยู่นี่
บ๊ายบายบ๊ายบายโอ้
โย่โย่โย่เดี๋ยวผมไปทุกคนดูที่มันจะไปถึงไหนวะ
ยเกือบเหี้ย ไอ้ไฟ
ชึบ checkpoint ก็เฮียเร็ว
อีกแล้วไอ้เหี้ยที่เดิม
มันเป็นธนูมันไม่ใช่ checkpoint ซะหน่อยชึบ have fun วะไก่จังโห
เล่นยากเล่นยากไอ้เหี้ย
ขนาดให้ของนะนี่ขนาดให้ของนะนี่โอ้โห
นี่ ไงอะไรขนาดให้ของนี่โอ้
ไก่จังไอ้เหี้ย
ก็คนมันไม่โหดนะเออ
โอ้โห หรือจะเอา
ถ้าโหดก็เล่นไปนานแล้วชนะไปนานแล้วไม่ต้องมานั่งขอความช่วยเหลือหรอก
หรือ จะเอา หรือจะเอาพรีเมียม หรือจะเอาพรีเมียมทุกคนโอ้โหเดี๋ยวนะหรือจะเอาพรีเมียมมันก็ไม่ตอบแล้วนะทุกคน
เอาดีพรีเมียมของฟรีใครก็ชอบ
โอ้คม
สัตว์กูนึกว่าปะการัง
ชัดดีช้า <laughs> คมชัดดีช้าโอ้โหแบบพรีเมียมทุกคนนี่ทุกคนไม่ได้ผมสอนตลอดเลยวะ
ต้องไปไงอ่ะ คมซัดลึก 4K ระดับโอ้
คมชัดลึกโอเค
ตกโลกอีกแล้ว
มันกากอ่ะทุกคนดูดิผมไม่ตกเลยอ่ะ
โอ้ยนอนอสูนอสูทำไมกูถึงตกโลกบ่อยจังเลยวะฮานี่เบอร์เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ผมไม่ตกเลยอ่ะดูดิ นี่ โย่โย่โย่
ทำไมต้องเป็นอย่างนี้
ไอคิมโคตรกากเลยทุกคนผมจะทำการเสกสลามเอ็กซ์ลอนแล้วกันทุกคนเดี๋ยวโดนด่าอีกเดี๋ยวแบบ
ไม่ไกลหรอกไม่ไกลหรอก
โดนหาว่าด่าเอ็กอันนั้นอีก
ก็คือฝีมือพอได้อ่ะไม่แย่มาก
เย้พอได้เหรอวะนี่อันไหนอันนี้พอได้เนี่ย
ไอ้เหี้ยบิดมันจะบิดกูโตก
ให้มันเบียดให้ตกเลยทุกคนเบียดให้ตกไปเลยตรงนี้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 
เหี้ยเบียดกูตก
ตรงนี้ตรงนี้อีกทุกคนให้มันเบียดให้ตกกันทุกคน
ไอ้ แมลงโง่ไอ้ชึบ
โอ้โห มาเซมาเซโย่เอาให้เบียดตกเลยทุกคนมาดิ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 
เหี้ยเบียดเบียนกูชิบหายเลยเหี้ย
เบียดเบียนชีวิตทั้งกายและใจหรือเปล่า เชิบ
ไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยกูไม่ตกไอ้เหี้ยหัวควายไอ้เหี้ยมึงเป็นเหี้ยอะไรมึงไอ้สัส
เชิบ ง่างโง่ ไม่ไหวเลยทุกคน
ไอ้สัตว์อะไรคือ wrong way go in the wrong way อะไรอ่ะ
ผมทำการยิงมันรัวๆนะทุกคน เดี๋ยวนะ ร้อนหรอ
อะไรคือ wrong
ร้อนหรอ
ไม่ร้อนไม่ร้อนอากาศกำลังเหมาะ
เยอะ
เย็นสบายดีไอ้ชิบหาย
นี่ไง ไม่ร้อนไม่ร้อนก็อากาศกำลังเหมาะ
ไอ้โบมไอ้ผีปันตาย
นี่ไง
ไอ้ฮานอกไอ้หน้าจอดไอ้เว็บจอดไอ้เว็บหน้าจอด
นี่ไง เว็บจะจอดเนี่ยมึงไม่ต้องดูไอ้คิมมึงไม่ต้องดูโอ้โห
มึงมันจอดเจ้าของเว็บก็จอดเว็บก็จอดจอดหมดเลยไอ้เหี้ยมึงแม่งไอ้เหี้ย
งั้น มึงไม่ต้องดู
แล้วมึงเจอกูมึงเจอกูไอ้เหี้ย
งั้นมึงไม่ต้องดู
เย็ดแม่เย็ดเปรตนี่มึงนี่ไอ้เหี้ย
โอ้โห งั้นไม่ต้องดูทุกคนมาดิ งั้นไม่ต้องดูโอ้โห
ไม่ดูก็ได้ไอ้เย็ดเปรต
กู
ดูเว็บเตือนเอาก็ได้
จะแบนมึง
เป็นไรมากไหมฮึเป็นไรไหมไม่งอนี่คนอย่างเอกพีเอกซีวิจัยนี่ไม่งอนี่
นี่ทุกคนจะแบนมึงออกทุกเว็บเลยเดี๋ยวนะ
โอ้กูไม่กลัวมึงเลยไอ้ปืนบาวนี่ฮึไอ้เปรต
นี่ไง มาดิมาดิ มาดิ
ไม่กลัวกูไม่กลัว
ตายนะ
มึงเป็นอะไรเฮ้ยมึงเป็นอะไรฆ่ากูเลยกูไม่กลัวกูไม่กลัวเฮ้ยกูไม่กลัวนี่น้องมาเลยมาเลยใส่เดียวได้หมดเลยน้อง
เย็ดดูนี่ทุกคน โง่โง่ โห โคตรโง่โคตรโง่
เออ
มาดิก็มาดิครับ
มึงอะนะโง่ไอ้เย็ดเปรตไอ้โง่
ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ
ควายสตวงนี่มึงอะ
ก็มาดิครับ ก็มาดิครับก็มาดิครับ
ไอ้ควายบักตู้ไอ้ควายสตวงไอ้เย็ดแม่ไอ้โง่มึงนี่แม่ง
ก็มาดิครับ โคตรโง่โคตรโง่โย่โย่
ไอ้สัตว์มึงเป็นเหี้ยอะไรมึงเป็นอะไรมึงเป็นอะไรเออเป็นอะไรเหี้ยเป็นแค่เกมไอ้เหี้ยเป็นอะไรมึงเป็นอะไร
มาดิโอ้โห ยิงกูให้โดนสิยิงกูให้โดนสิ วายโง่ใช่ไหม
เฮ้ย
โคตรโง่เหี้ยโคตรโง่
เนี่ยกูยิงโดนมึงแล้วมึงไม่แตกหรอกไอ้เหี้ยมึงแม่งไอ้เหี้ยมึงเป็น
เอามาดิ มาดิ
GM ไอ้ควายโง่
ไม่ GM ไม่โง่โย่โย่คนเขาอยากให้ผมแกล้งไอ้คิมแบบหนักๆอีกไหม
แล้วมึงไม่ฉลาดนะไอ้เหี้ย ยิงมึงโดนก็ไม่ตายหรอกไอ้สัตว์
แกล้งไอ้คิมแบบหนักๆแบบแฟนเลิกกันเลยแบบว่าอยากแกล้งให้มันแบบแรงๆจนมันตายห่าตายโหงไปเลยทุกคนหยอก
เหี้ยมึง เหี้ยเย็ดเปรต มีเซ็กพอยต์ไปไอ้เหี้ยไม่อยู่
นี่ไงกูแตกเป็นไงแตกทำไมหรอเหมือนมันต้องแบบว่าอย่างนี้นะทุกคน
มึงมามึงมาเย็ดเปรตนี่
ทำไมหรอทำไมหรอโอ้โห
มึงมามึงมา
โคตรโง่โคตรโง่
กูไม่กลัวมึงไอ้ควายโง่ตรงไหนมึงอะโง่เออ
โคตรโง่
ถ้ามึงโง่อ่ะมึงก็ห้ามใช้ดิไอ้ธ
มึงไงโง่ เย็ด
นูเนี่ยไอ้เหี้ย
ได้
นี่ไอ้สัตว์กูไม่ใช้ธนูกูโดดได้นี่
ไม่ใช่ธนูทุกคน เย็ดเย็ดโชว์ไอ้เหี้ยมันแบบอ่อนมัน่แบบกากไอ้ควายชึบเนี่ยนี่ไงนี่ไง
โชว์ไอ้เหี้ยกูโชว์สเต็ป นี ดูไว้หลานๆน้องๆหนูๆไอ้เหี้ย มึงนี่มึงดูสเต็ปกู
โอ้โห เฮ้ย
ไอ้เหี้ยแหลก
อุ้ยโห
โอ้ แหลกเสยแหลกเสย
โห แมปโคตรสวยทุกคน
นี
เดี๋ยว่นะ
ไอ้สัตว์
โง่ไงต้องเป็นอย่างนี้อุ้ยเป็นเห็ดว่ะ
โอ้ยแหลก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 โอ้ย
เป็นเห็ดว่ะทุกคน
โอ้ยโคตรแหลกเลยโคตรแหลกเลย
แบบนี้เป็นเห็ดเป็นเห็ดว่ะชึบผมจะแบบทำไงเนี่ย
โอ้ยไอ้เชี่ยเอ้ยคอมแม่งจะระเบิดโอ้ยโอ้ยโอ้ยแหลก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 
ผมระเบิด map เลยกัน เซตระเบิด map ไว้แล้วกันทุกคน เดี๋ยวทุกคนย่
มึงเฟี้ยวไอ้เหี้ย
อย่อย่อ
เป็นอะไรมึงเป็นอะไร
เรียบร้อย เรียบร้อย
ไอ้เหี้ยกูหนีได้มึงโง่
อ้าว เอ้าไอ้เหี้ยมันวิ่งหนีได้วะทุกคนเจ็บใจจังหวะนี้แหละผมบอกเลยเจ็บใจเย้าเดี๋ยวนะ
อย่าทำตัวเป็นกระบือไอ้น้องนี่ปี้อะโหดพอนี่ด
นี่ไง เป้งโงู
ไอ้เหี้ย
่ โอ้โห
ว้ายเจ็บชิบหายเลยว้ายว้ายว้าย
ก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับ
มึงมาดิขอเน้นๆขอเน้นๆอ่ะเอาแบบไม่ให้เกิดเลยดิไม่ให้เกิดเลยไม่ต้องเกิดอ่ะไอ้เหี้ยมาดิ
โอ้โห ได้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 ชึบ
เอาดีเอาดี
ชึบนะทุกคน
ไม่หวั่นไม่ไหวอยู่แล้วไอ้เหี้ย
ครับ คิว โกคิมคุง
ระดับกูไอ้เหี้ยนักแข่งเก่าไอ้เหี้ยไม่อยากจะโม้ แค่เนี้ยโว้ไอ้เหี้ยกลัวที่ไหน
อันนี้ทุกคนเอาไงอ่ะเอาไงอ่ะทำไมหรอ
เนี่ยกูปล่อยเป็นไงเอาที่มึงสบายใจเลยไอ้เหี้ยกูออก
เย็ด ผมจะทีพีผมจะให้มันแบบว่า
โอ้ยแหลก
ตกตายไปหาตายโหงไปเลยทุกคน
ไม่ไหวไม่ไหวแหลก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 
มึงลงมาข้างล่างนี่ลงมาข้างล่างนี่ลงไปข้างล่างเลย
ไอ้เหี้ยไม่สนละไอ้เอียงเดียวพอ
บ้า แล้วแล้วแล้ว ยูฮูก็มาดิครับกูจะมาเจ็บเจอเหมือ เอ้าไม่มันเป็นเห็ดเหรอเฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะผมจะไม่ช่วยมันไว้ทุกคน จริงทุกคนดูมันดิสาม
ว้ายว้ายกูฉลาดว้ายควาย
ตลาดที่อะไรโง่ไอ้โง่สตูนเมื่อกี้ทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไว้ในงานใครที่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็ bye bye ยู
เอา
แม่งตายไป100 กว่าตัวทุกคนเอาสัก 150 ป่ะ
เจ็บจังเลยเจ็บจังเลยโอ้ยโอ้ยจะร้องไห้แล้วอ่ะ
ถ้าผมปล่อยไว้อย่างนี้เนี่ย
จะร้องไห้แล้วอ่ะโอ้ยเสียใจยังเลยอ่ะ
ผมปล่อยไว้อย่างนี้นะ
เจ็บไม่ได้แล้วอ่ะน้องๆ
Cash out. Gotta roll with that weed when I speed back. I just told me my dog why I keep racks. Like anybody we rockin' this swoosh pack. And they bitch with it, wanna get tic tac. And we carry that home with a G stack.